ถึงแล้วไต้หวัน สวัสดีครับผมบี้เดอะสกาครับและนี่คือเดินเล่น EP สี่ ที่เราจะไปก็คือประเทศไต้หวันไทเป go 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 ครั้งแรกครับกับการมาไต้หวันไทเปครับผมคนเยอะแยะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่รู้อะไรครับ <laughs> กำลังจะไปต่อหม้อครับผม ตื่นมาแบบงงๆครับถึงประเทศไต้หวันแล้วมีคนมารับด้วยครับจากทีมเว็บทีวีเอเชียครับผม Yeah, Bie the Ska.
Bie the Ska.
Yeah. นี่คือการสูดบรรยากาศที่ประเทศไต้หวันครับผม
เย็นมากอ่ะ
อากาศเย็นครับ
อุ้ยหนาวเลยอ่ะ
<laughs> เริ่มหนาวแล้วครับผม จุดประสงค์กันมาที่ไต้หวันในครั้งนี้ครับผมจะมาทำคลิป featuring กับ S.White นะครับผมโดยมีการถ่ายทำในสถานที่ต่างๆของประเทศไต้หวันครับผมส่วนจะเป็นยังไงมันก็คือครั้งแรกของผมครับมาลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม การเดินทางมาถึงครั้งนี้ครั้งแรกของเราไปโดยรถตู้ครับผมนี่เขาคือคุณวิวครับเขาจะคอยเก็บบรรยากาศ <laughs> คือเขาแอบถ่ายผมตั้งแต่ออกมาจากสนามบินครับผมหน้าตายังเป็นอย่างที่เห็นครับหน้าตายังไม่ค่อยตื่นเลย <laughs> เขินๆอยู่ ว้าว ฮู เย็น เย็น เย็นครับผมเย้ถึงแล้วไต้หวันนี่ ดูเหมือนอยู่ในหนังครับบรรยากาศหนาวเราขึ้นโรงแรมดีกว่าครับผมมาเลยวู้ เนี่ยความประทับใจแรกครับผม
有房间已经好了。
比较好。
对，那
那这个
น่ารักไหมครับผมผมอยากให้ฟังเสียง สำเนียง
反正它里面有
คนไต้หวันครับผมลองฟังครับผม
它是两张单人床，
哦，所以有两间。
嗯，
对
所以有四张床。
，OK，他们三位也可以他们
好，嗯，
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่มองอะไรมา
那我一起约好了，就不要那两张了。
มองกล้องมองกล้อง
ระหว่างการเช็คอินเรามาดูบรรยากาศรอบๆดีกว่าครับผม มีหลากหลายนี่เลย ก่อนอื่นหยิบนี่เลยครับผม เอฟ เอช ถ้าสมมุติเราเดินออกจากโรงแรมครับผมเชื่อเลยครับแหล่งท่องเที่ยวแหล่งช้อปปิ้ง มันมีมากมายหลายหลากมากเลยครับผมเป็นอะไรที่น่าค้นหาครับผมแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าที่นี่มีอะไรบ้างที่แน่ๆสาวน่ารักครับผม <laughs> ห้องที่เราอยู่ครับผมนี่สี่ศูนย์สองครับผม เข้าไปดูกันครับเป็นยังไงบ้างเปิดออกมาเป็นห้องครับผมเอาถูกแล้ว เดี๋ยวเป็นห้องครับอุ้ยน่าอยู่ครับผมผมดูจากลักษณะของเตียงนะครับ น่าจะนุ่มมากครับผม เดี๋ยวหาที่เปิดไฟก่อนครับผม สว่างครับผมนี่น่าอยู่มากครับตามคอนเซปต์ครับผม เออนี่นุ่มแต่นี่นี่นุ่มมากครับผม เรามาดูต่อกันที่ห้องน้ำครับ ภายในห้องน้ำเป็นยังไงบ้างครับผมน่าอยู่มากครับผม <laughs> ห้องน้ำน่าอยู่น่าอาบครับผม สุดยอดครับบอกผมบอกแล้วอย่าดูโรงแรมแต่ภายนอกครับภายในถึงมันจะไม่ได้กว้างแต่ดูดีโอเคทุกอย่างครับประมาณสี่ดาวเลยทีเดียว เรามาบีบงานครับผม Hi how are you?
Welcome, welcome.
Hello สวัสดีครับ How are you?
Taiwan.
Yeah.
How are you, man?
<laughs> I'm good. นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นตอนกลางคืนครับหนาวครับผมเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ไม่เดินหรอมั้งเออขึ้นรถไปที่ตลาด night market ครับผม เออเสียไป ถึงแล้วครับตลาด night market ครับผม มาดูบรรยากาศรอบนอกกันดีกว่า Come on เขาบอกว่าไต้หวันถ้าของที่ขึ้นชื่อนะครับ ไก่ครับผมไก่ทอดนะ แน่นอนครับตอนนี้คนถามว่าสงสัยว่าเราอยู่ที่ไหนกันครับผมขอบอกเลยครับเราอยู่ที่เหลาเหอ Street Night Market นี่ เมื่อกี้เต้นครับผม เต้นอะไรไม่รู้ครับรู้แต่คนยืนดูเต็มเลยครับผม
ถ่ายรูปเพียบเลยฮะ
ใช่ครับผม
Go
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 Come on come on กินเต้าหู้เหม็นไง โชโต้ฝู การกินโชโต้ฝูครั้งแรกของผมครับนั่นคือเต้าหู้เหม็นนั่นเองครับผมโชโต้ฝู
Yummy.
เนี่ยหยุดจำเนี่ย มันเค็มๆนิดนึงครับมีกลิ่นเหม็นๆเรื่องกลิ่นเอกลักษณ์ หอยครับผมเป็นคนชอบกินหอย I love หอย หอย is is ไทยไทยคอหอยเดี๋ยวเดี๋ยวหอย
หอย
yes หอย
หอยหอย
yes yes yeah yummy
ยามี
อืมหวังสือเจ้า ยืดสือเจ้า รอนานแล้วครับผมไม่มีอะไรทำแล้วครับ รอจะกินเนี่ยครับผม คิวยาวมาก โอ้ เชียเชีย โว้ว
ฟรีครับของฟรี
ของฟรีครับมีผู้หญิงเลี้ยง
อันนี้เจ้าของร้านให้เลย
ฮะเฮ้ยนี่เขาเลี้ยงครับผมสุดยอดมาก เชียเชีย
เลย เอ้ย
อืม ทำบัง ทำทำบัง
ทำบ้าง
ทำบังอ่ะ อ๋อเขาขายน้ำผลไม้ แบบชงแบบอะไรเงี้ยทำที่บ้าน สิ่งที่กำลังทำอยู่ครับคือการถอนขนใบหน้าครับ เพื่อให้หน้าเนียนใสขึ้นนะครับ ก็ ทำคลิปใน YouTube
อย่าลืมกดสับตะไคร้เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs> น่าสนใจแน่นอน ชวนติดตามด้วย